หลายๆคนอาจจะเคยเห็นยางรุ่นนี้กันแล้วนะครับ Pirelli P ZERO Race TLR RS นะครับผมมาวันนี้ผมจะมาพูดข้อดีกันบ้าง หลังจากที่ผมได้ลองใช้จริงๆแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือว่าน้ำหนักเบากว่ายางรุ่นอื่นๆ เปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ซึ่งก็พอน้ำหนักเบากว่าใช่ไหมเราก็สามารถประกอบจักรยานให้มันมีให้มันมีน้ำหนักเบาได้ แล้วเราสามารถเอาไปอวดเพื่อนได้นั่นเองนะครับผมและข้อที่สองนะครับซึ่งนั่นก็คือความสามารถในการเกาะถนนนะครับในการเข้าโค้งนะครับทั้งถนนเปียกและถนนแห้งได้เป็นอย่างดีนั่นเองซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถเข้าไปดู Data ได้ที่ bicycle rolling resistance dot com นะครับผมก็เข้าไปดูเปรียบเทียบ Data นะครับสามารถเปรียบเทียบได้กับยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ทั้งหลายแหละนะครับอ่ะเข้าไปดูกันได้ตามสบายนะครับและอย่างที่สามที่ผมอยากจะบอก ซึ่งนั่นก็คือความสามารถในการทนต่อการบาดตำของยางนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับว่าทุกคนเนี่ยเวลาที่ออกไปขี่จักรยานนะสิ่งที่เป็นสิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้เกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน ซึ่งนั่นก็คือยางแตกใช่ไหมพอยางแตกเนี่ยนะแล้วมันหมดสนุกไงถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถปะได้เราไม่สามารถใส่ยางในเข้าไปได้ หรือเราไม่สามารถแก้ไขให้มันสามารถกลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมเนี่ยนะครับวันนั้นเราจะหมดสนุกเลยทันทีนะครับก็ต้องโทรเรียก Grab เอ้ยมารับเราหน่อยนี่ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรุงเทพก็อาจจะเรียก Grab ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปขี่ต่างจังหวัดล่ะไปขี่จังหวัดระยอง ไปยางแตกอยู่กลางเขาใหญ่ หรือแม้แต่กระทั่งแบบขี่ไปจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องยากนะครับและคงไม่ใช่เหตุการณ์ที่พวกเราอยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับผมและนั่นเองนะครับทั้ง สาม ข้อนั้นก็คือข้อดีของ Pirelli P ZERO Race TLR RS ตัวใหม่ล่าสุดกันนี้นั่นเองนะครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้จาก alta ยี่สิบสี่ ดอท คอม อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ที่ช่องนี้นะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดการติดต่อดีๆอย่างนี้จากเราครับ